ทางออกไว้นี้ก็ได้ ตอนนี้ เอาออกมาทางนี้ทางนี้ เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไรเป็นไรเป็นไรระวังระวัง
คันสตีฟนะครับสตีฟครับท็อปกัน
ไม่ทัน
ท็อปกันครับ
จับเลย
แบตจะหมดครับ
เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยแรงอยู่วะ
แรงดีแต่ว่า
แรงดีวะตัวนี้
เดี๋ยวออกช่องนี้ได้แล้วปลาเนี่ยปลาออกช่องนี้นี่ไงระวังสายจะเข้าไม้ไผ่เพราะอ่ะดึงออกมาครับ
ครับ
เกาได้ไงเอาปากมันมาดูไหม เอาเรือออกเลย
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคแบตก็จะหมดครับตอนนี้
โอ้โหแรงดี
โอ้โห
แรงดีแรงดีโอ้โห ยอดสำเร็จ เอาเปียกน้ำอีก
โอเคนะ
เอาหัว